การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดตัวแคมเปญรอยยิ้มของแผ่นดิน ชวนประชาชนเดินทางท่องเที่ยวตามรอยพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านเส้นทางท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงเรื่องราว วิถีชุมชน ธรรมชาติ และโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยททท.มุ่งสร้างแรงบันดาลใจจากพระราชกรณียกิจที่สะท้อนความห่วงใยต่อประชาชนและการพัฒนาคุณภาพชีวิตพร้อมเผยแพร่ภาพถ่ายและเรื่องเล่าจากแคมเปญเพื่อส่งต่อรอยยิ้มและความภาคภูมิใจของคนไทย
ครับก็โครงการนี้เราเรียกว่าโครงการรอยยิ้มของแผ่นดินนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัว ที่พูดถึงสมเด็จพระนางเจ้าว่าท่านคือรอยยิ้มของพระองค์นะครับ และซึ่งก็สอดคล้องกับพระจริยวัตรที่มีมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมีเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณาต่างๆนะครับ แล้วก็พระพระราชกรณียกิจของท่านเนี่ยก็ได้ทำให้ประชาชนชาวไทยนะครับในทุกพื้นที่เนี่ยจากใบหน้าที่เศร้าหมองกลายเป็นใบหน้าที่มีรอยยิ้มนะครับ เราก็เปรียบเหมือนพระองค์ท่านก็คือรอยยิ้มของแผ่นดิน เราคิดว่าถ้าเราออกเดินทางท่องเที่ยวตามรอยเนี่ยนะครับ นอกเหนือจากเราจะได้แรงบันดาลใจในการสร้างความดีแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ช่วยกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นต่างๆ รวมถึงอุดหนุน พวก ประชาชนต่างๆ ที่เขาทำในเรื่องของโครงการศิลปาชีพต่างๆนะครับ
ททท.เชิญชวนนักท่องเที่ยวติดตามกิจกรรมและเส้นทางรอยยิ้มของแผ่นดินเพื่อร่วมออกเดินทางสัมผัสความงดงามของรอยยิ้มไทยทั่วประเทศ